อาจจะอะอาจจะอะอาจจะอะอะ อะไรเนี่ย ฮะ รูปร่างอะไรกันเนี่ย เออ นี่อะไรเนี่ย เออ ฮะฮะมีหัวเพนเมื่อกี้ หายไปไหนแล้ว นี่มัน กระปุกออมสิน โอเคครับอย่างที่เห็นกันไปนะว่ามันเป็นกระปุกออมสินจะมาสอนสร้างกระปุกออมสินนะครับ คนแรก วางขึ้นหลังไปเลย ทำตามผมมา ของที่ต้องเตรียมนะครับผม บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกวางไว้นี่ หนึ่งบล็อกนะครับ redstone piston รางรถไฟ แล้วก็นี่ครับผมรถไฟแบบติด hopper แล้วก็หัวหัว creeper หัวอะไรก็ได้นะยกเว้นหัวมังกร ก็แค่นี้ครับแล้วก็ของตกแต่งนี่ครับบล็อก redstone block แล้วก็ piston รางรถไฟ รางรถไฟ รางรถไฟกับ เจ้ารถไฟ hopper เนี่ยครับ โอเค แล้วก็เจ้าหัว creeper หรือหัวอะไรก็ได้ มาครับแล้วก็วางบนหลังใบกี่บล็อกก็ได้หนึ่งผมวางไว้แค่นี้นะ แล้วก็วางนี้นะครับ วางรางรถไฟลงไป เออ ให้มันตรงตรง ตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ อืมแนะนำให้ตรงโอเคครับทุบลงไปอย่างนี้นะครับผม ต่อไปก็ให้เอาบล็อกวางไว้ตรงนี้ นี่นะ ไอวิตัน อย่างนี้นะครับแล้วก็เอา redstone block วางไว้นี่มันจะดูดเข้าไป เรียบร้อยหัว creeper ครับ เอา ถ้าเป็นอย่างนี้นะให้ท่านผู้ชม เลื่อนลงไปเอาเลื่อนไม่ได้อีก เอาบล็อก ทำใหม่ครับผม อืมเอา อืมอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เอา ยังไม่ได้อีก งั้นก็ทำใหม่ครับ อืม เอาใหม่โอเคได้แล้ว เราจะได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ เอาบล็อก redstone โอเคครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ทำไมไม่ได้วะ โอเคครับ ขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมกลับมาต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ก็ทำได้แล้วครับผม แต่เราต้องเอาบล็อกอีกอันหนึ่งครับผม วางกั้นไว้อย่างนี้นะ ต่อไปก็ทำการตกแต่งนะ เอาอะไรก็ได้มาตกแต่ง ผมจะเอาอันอันนี้แล้วกันทำงี้ อ่ะมันหลุมศพเลยว่ะ ออกดีกว่า โอเค ต่อไปนะครับ สามารถเปิดได้นะ ผมไม่รู้ว่าผมทำแล้วมันจะเปิดได้ไหม ก็นะ สามารถเปิดได้นะ มันจะมีปุ่ม Open อยู่ ให้ท่านผู้ชมกดไปเลยนะครับผม บางคนอาจจะทำไม่ได้เหมือนผมตะกี้นะครับผม แต่ก็พยายามครับผม มันจะมีปุ่ม Open นะ บางครั้งก็ไม่ขึ้น บางครั้งก็ขึ้นนะครับผม ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับผม การสอนทำกระปุกออมสินนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ